ครูครับ ผมก็รับจ้างสอนตามบ้าน เพื่อที่จะได้มีรายได้นะครับ ก็ ยังไม่มี งานเข้ามาสักทีนะครับ ก็ ผมก็เริ่มรับใช้ที่โบสถ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มมาเล่นดนตรีอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็พระเจ้าก็อวยพรครับ ก็ ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ไม่ได้ หวังอะไรก็ใช้ชีวิตปกติอยู่กับพระเจ้า รับใช้พระเจ้านะครับ แม่ให้ผมทำอะไรผมทำทุกอย่าง ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ทำให้หมดนะครับ ก็ ช่วงที่ผมตกงานก็ไม่ไม่มีงานทำก็ได้มีโอกาสเจอกับพี่นายนะครับ พี่แมรี่เขาก็
พี่นาย พี่นายแมรี่
แนะนำให้ผมรู้จักกับเจ้าของโรงเรียนตรงนี้นะครับ ชื่อ เคพี
International
ไอ เอส นะครับ หรือว่ากีรพัฒน์ International School นะครับ ก็ผมก็เข้าไปพี่นายเขาก็แนะนำให้ผมเข้าไปคุยสมัครดู ผมก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับ ด้วย ก็ลองดูไม่ไม่ไม่ได้ยังไม่มีงานประจำก็อธิษฐานกับพระเจ้าดูว่า ใช่ไหมใช่งานไหมในขณะที่ผม กำลังเดินเข้าไปคุยกับเขานะครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าน่าจะยากแหละครับด้วยด้วยฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็ การรับงานอะไรมันก็ยากผมเองก็ไม่มีงานทำก็ไม่ค่อยได้มีหวังอะไรมาก ก็เข้าไปนั่งรอ เจ้าของโรงเรียนนะฮะแล้วก็เปิดเปิดโทรศัพท์ดู Facebook ของโรงเรียนนะเพื่อที่จะได้รู้ว่าโรงเรียนเขาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเวลาผมคุยได้คุยกันในทิศทางเดียวกัน ผมก็เหลือบไปเห็นอาจารย์รูปของอาจารย์ผมนะครับ ผมเคยเรียนปริญญาโทที่ เอ แบค ทางด้าน education ทางด้านการสอนหนังสือเนี่ยครับ แล้วก็ เหลือบไปเห็นอาจารย์ผมก็เอ๊ะเขามาทำอะไรเขาเป็น guest speaker หรออะไรเงี้ยครับ ก็เลื่อนเลื่อนดูผมก็จ่อดูอ้าวตายแล้ว อาจารย์ผมเป็นครูใหญ่ที่นั่นครับ โดยที่ผมไม่รู้เลยครับ เป็นครูใหญ่ที่นั่น คือเป็นเป็น principal ที่นั่นครับ ขนผมก็ลุกเลยโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ คือ คือผมเป็นคน แปลกๆนะครับ ผมเป็นคนไม่ไม่เหมือนคนอื่น ผมก็จะ คิดอะไรไม่เหมือนคนอื่น ถ้าไม่ใช่ผมไม่ใช่เลยครับ ผมเป็นคนถ้าไม่ใช่ไง ผมเดินจากคุณเลยอ่ะ คุณมาพูดอะไรกับผมแล้วไม่ใช่ผมเดินเลย ผมเป็นคนไม่ได้สนใจอะไรใครมาก ผมพูดก่อนนะครับ ก็ก็เดินเข้าไปผมก็คิดว่าอ่ะโอเค ถ้าใช่ผมจะไปเต็มที่ ถ้าไม่ใช่ผมเดินออกแน่ ผมเป็นคนที่ค่อนข้างถ้าถ้าไม่ถูกต้องหรือไม่มีอะไรที่มันมีอะไรแปลกๆสักนิดนึงอ่ะ ผมเดินออกเลย ผมก็แบบ เอ๊ะใช่แล้วผมพอเห็นรูปอาจารย์เสร็จผมเอายิ่งใช่เขาอีกนี่คงจะเป็นที่ที่เราจะต้องแบบทำงานแล้วล่ะ เพราะผมอยากจะทำงานเป็นที่สุดท้ายแล้วผมอยากทำงานนานๆ อยากมี career ที่ที่ไปนานเข้านะครับ ก็ ก็ คุยกับเขาก็ยังไม่มีอะไรครับ ชีวิตก็ก็ยังปกติคุยกับเขาก็กลับบ้านมา ไปคุยกับเขาก็กลับบ้านมาเขาก็ให้ผมปรึกษาคุยกันกลับบ้านมา ก็น่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ คุณแม่เรียกเอาของบางอย่างที่มีคนให้ผมไปนะครับ
เป็นธนบัตร
มีมีคนให้ผมมา แล้วมันเป็นของที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะแต่คุณแม่กับคนอื่นเขาจับได้ว่ามันมีของสิ่งนี้อยู่ในตัวผมนะครับ คุณแม่ก็เลยขอคืนนะครับ ผมก็ให้คุณแม่คืนไปนะครับ
ไม่ขอคืนขอคืน ที่ขอคืนขอทิ้งขอทิ้งขอทิ้ง
หลัง ขอทิ้งครับ ขอทิ้ง
<laughs> ขอทิ้ง
หลังจากสองวันนั้นนะครับเขาอีเมลมาบอกผมว่าหลังจากที่เขาได้คัดเลือกแล้วหลายๆคนแล้วก็ตรวจตาทุกอย่างแล้ว เขายินดีที่จะรับผมเป็นครูประจำที่นั่นครับ
เออ
ก็ ก็ นะฮะก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับผมนะครับเพราะว่าก็ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าไม่ใช่พระเจ้าคงไม่ได้ผมได้มาเจอพี่นายคงไม่ได้ให้ผมมาเจอเจ้าของละเจ้าของโรงเรียนที่ดีไม่ได้เจอครูใหญ่ที่ดีและอีกอย่างหนึ่งผมก็ได้สอนวิชาที่ผมเรียนมาเป็นครั้งแรกผมเรียนมา
ไม่เคยได้ใช้
จากมหาวิทยาลัยทาง ที่อเมริกาผมไม่เคยได้ใช้ดีกรีของผมเลยนะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้สอนตรงดีกรีด้วยเพราะฉะนั้นก็น่าเป็นคำอวยพรจากพระเจ้าแล้วก็เป็นของขวัญจากพระเจ้าที่ดีที่สุดนะครับก็ นะก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นยิ่งใหญ่นะครับก็มาเล่าให้ฟังเป็นคำพยานก็ขอบคุณพระเจ้านะครับถ้าไม่มีพระเจ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าไม่ใช่เพราะผมไม่ใช่เพราะใครเป็นเพราะผมเริ่มรับใช้พระเจ้าแล้วพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานให้ผมครับ
แม่แม่
ครับขอบคุณครับ เออไม่ไม่ตลกอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องตลกก็ได้
เออไม่ตลกอ่ะ
เขาความฝันอยากเป็น stand alone comedy but this is a testimony
เอ อ อยากตลกอ่ะ เดินเดินตกเวทีได้ไหมขำไหมไม่ขำนะโอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าคือว่าอันนี้เป็นเป็นงานที่แม่สอนเสมอว่าไม่ใช่ว่า you just get a job you need a career you know ให้เป็นเป็นงานที่เป็นอาชีพนะคะที่สำคัญที่สุดแล้วก็พอติดโควิดอยู่ธรรมดาเขาอยู่สหรัฐอเมริกาเขาเรียนจบที่นั่นเขาเกิดที่นั่นเขาเป็นคนอเมริกันนะคะแล้วก็อาชีพที่น่าจะตรงที่สุดก็คือเป็น international school teacher เป็นครูโรงเรียน international นะคะเราเขาก็ยังเมื่อทำนู่นทำนี่ไม่รู้จะกลับอเมริกาหรือเปล่าแต่พระเจ้าอาจารย์ว่าอัศจรรย์จริงๆที่พี่นายอยู่ที่นี่ตบมือให้พี่นายหน่อยค่ะ <laughs> เป็น เป็นท่อพระพรเดเมนเราต้องเป็นท่อพระพรให้คนอื่นแบบนี้ด้วยนะคะเป็นท่อพระพรแล้วมีอะไรเราก็ติดต่อติดต่อให้พี่น้องเนี่ยพี่นายติดต่อให้ทันทีเลยบอกว่าบีอยากจะเป็นครู international school เขาบอกเขารู้จักดีติดต่อเลยนะคะแล้วขอบคุณพระเจ้าเหตุบังเอิญอาจารย์บอกเลยว่าเหตุบังเอิญหลายๆเหตุบังเอิญเนี่ยมาจากพระเจ้า คือมาจากพระเจ้าจริงๆเหตุบังเอิญเนี่ย coincidence is not a coincidence it's a signature of God to say that it's me นะคะที่พระเจ้าบอกว่านี่เป็นคือเรานะเพราะว่าครูบีจบเอ่อ Southern Methodist University ที่สหรัฐอเมริกายังไม่เคยทำงานตรงสักทีนะคะก็เคยเป็นครู International School มาแล้วสองครั้งแต่ยังไม่ตรงเพราะคราวนี้ยังไม่รู้จะกลับสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าโควิดก็ที่นั่นโควิดก็ที่นี่นะคะไม่รู้จะทำยังไงดีก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วอาจารย์สังเกตอันหนึ่งอัศจรรย์เขาไม่เคยรับใช้อย่างนี้มาก่อน <laughs> ตอนนี้เขารับใช้เขาบอกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นก็รับใช้แต่ก่อนแต่ก่อนดื้อๆนิดหน่อยนะคะไม่รับใช้รับใช้มาสามเดือนพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเลยนะคะแต่อันนี้ก็อยากจะบอกด้วยว่าสิ่งที่ดีก็คือว่า เงินเดือนสูงมากด้วย <laughs> เอเมนขอบคุณพระเจ้าคือคือคือสิ่งสิ่งนี้ไม่อยากจะพูดเขาคงไม่อยากจะพูดแต่อาจารย์อยากจะพูดเพราะอาจารย์อยากถวายเกียรติกับพระเจ้านะคะว่าพระเจ้าให้เงินเดือนสูงจริงๆเพราะว่าเราเป็นครู international school แล้วมาจากสหรัฐอเมริกานะควรจะได้เงินเดือนระดับครูฝรั่งเหมือนกันนะคะแล้วก็พี่นายก็ลุ้นเต็มที่เลยต้องเอาเงินเดือนระดับนี้พี่นายโค้ชตลอดนะคะขอบคุณพระเจ้านะคะขอบคุณพระเจ้าเรามีใจพระองค์ก็เปิดทางให้ก็รู้แล้วว่าผู้รับใช้พระองค์ผู้รับใช้พระองค์ต่างๆนะคะ พระพรก็ตามมาเช่นกันเอเมนนะคะถ้าพระองค์เอเอเมน ถ้าพระองค์อวยพระพรครูบีได้ก็อวยพรทุกคนได้ครูบีนี่เรียกว่ายากแล้วนะยากแล้วนะแต่อันนึงที่อัศจรรย์รู้ไหมคะว่า โรงเรียนมีความต้องการ ความสามารถที่คุณบีมีทั้งหมดต้องการให้สอนมัลติมีเดียต้องการให้สอน cooking แล้วเขาเป็นเชฟที่ เอ่อ International Hotel ที่ที่สหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสชื่ออะไรนะลูก เขาเป็นเชฟด้วยเป็นครูด้วยแล้วโรงเรียนนี้ต้องการให้เขาสอนทั้งหมด <laughs> นะคะเป็นเชฟสอนครูแล้วก็ mathematics คือเลขแล้วตอนตอนเล็กๆเขาก็ได้ Excellent Academic Award จากสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเป็นครูแต่ก็ไม่เคยได้ใช้จริงๆแต่วันเนี้ย อันนี้ใจรู้ว่าเขาอยู่ในใจเขาเริ่มรับใช้พระองค์เต็มที่สามเดือนพระพรใหญ่มาเลยอันนี้เราต้องเรียนรู้จากตรงนี้เอเมนนะคะเราต้องเรียนรู้จากตรงนี้เพราะว่าโควิดสถานที่ถ้าโควิดเป็นแบบนี้มันยากที่จะมีงานทำนะคะมันยากจริงๆแล้วเป็นงานที่เหมาะกับความสามารถแล้วเหมือนกับตรงนี้มี need นะ ทุกอย่างที่เขามี need ต้องการอะไรเนี่ย qualification ของครูบีลงตัวทุกอันสอนดนตรีก็ได้สอนบ็อกไทย boxing ก็ได้ <laughs> สอน cooking ได้หมดที่เขาต้องการนะคะแล้วก็ คือเราอย่างอาจารย์หัวใจแม่เนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าเน้นกับลูกเหลือเกินว่า ลูกต้องมีอาชีพไม่ใช่แค่มีงานทำได้ได้หาเงิน It's not just a job, you need a career นะคะที่ถูก right? We all need that นะคะ Okay, thank God for the great blessing of his life. That is what I dream and I pray for all the time. Amen. Hallelujah สรรเสริญพระเจ้า แล้วมีอีกรายค่ะ ไม่ใช่รายเดียว วันนี้พระพรเยอะนะคะ เป็นของหนุ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ครูบีคนเดียว แต่คนที่อยู่กับเรา แล้วก็เริ่มรับใช้แล้วก็มาอย่างสัตย์ซื่อ ก็ได้พระพรเรื่องการงานในท่ามกลางปัญหาเช่นกัน ขอเชิญอาชิมาขอบคุณพระเจ้าด้วยเอเมน นะคะ ได้งานทำหลายงานด้วย พระพรจริงๆค่ะ ช่วงนี้เราอีสเตอร์ นั่นลูก
ครับก็ ไม่ได้เตรียมเลยครับ
อ๋อ เอาแบบสั้นๆลูกว่าว่างานช่วง
ครับโอเคก็ขอบคุณพระเจ้าครับ ก็พระเจ้าน่ารักกับผมมาก ก็ เออ สันเขาเรียกอะไรอวย อวยพรรายได้ให้ผมเพิ่มขึ้นห้าเท่าภายในหนึ่งสัปดาห์
พระพร
คือต้องเอ่อก่อนคือปกติผมจะมีอาชีพของผมอยู่แล้วครับทำธุรกิจเล็กๆของผมเองก็เนื่องจากโควิดรายได้ก็จะแบบกระท่อนกระแท่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วครับก็ ก็รับเชื่อแล้วก็มาอยู่กับ โบสถ์พลานุภาพชีวินนะครับแล้วก็อยู่มาสักพักก็ตัดสินใจคุยกับอาจารย์ว่าเออมีอะไรที่ผมแบบช่วยได้บ้างทำได้บ้างบอกผมเลยผม อยากช่วยที่นี่แบบอยากอยากมีอะไรที่นี่ให้ผมแบบจากนมัสการเฉยๆก็ทำด้วยอะไรเงี้ยครับก็ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนติดต่อมาว่า เออมีงานตัวหนึ่งคือผมอะสนใจด้านเอออยากจะเป็นนายหน้าที่ดิน เออคอนโดขายบ้านขายที่ดินอยู่แล้วแต่ว่าเพื่อนบอกไปเริ่มต้นตรงนี้ไหม ตรงนี้เนี่ยเขาสอนให้ก่อนแล้วเดี๋ยว พอเป็นแล้วเนี่ยค่อยไปฟรีแลนซ์ได้ผมก็เลยเข้าไปคุยกับทางพี่คนหนึ่งเขาก็รับผมเข้าทำงานโดยที่ไม่ได้สนใจแล้วผมจบอะไรมีประสบการณ์เท่าไหร่เขาบอกต้องการคนใหม่ๆเลยอันนี้ผมก็ได้มาละอีกงานหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนแรกเราคิดว่ารายได้ก็ไม่เท่าไหร่แต่พอเข้าไปก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะโอเค
แล้วก็ภายในคือเขาให้ผมหยุดเนี่ยวันอังคารวันเดียว แล้วผมก็ไม่สามารถหยุดวันอาทิตย์ได้ผมก็เข้าไปคุยกับเขาง่ายๆเลยบอกว่าพี่ครับวันอาทิตย์ผมต้องไปโบสถ์เขาบอกอ๋อเหรอต้องไปโบสถ์นั่นเดี๋ยว เดี๋ยวเขาหาคนมาแทนผมวันอาทิตย์เอง
ขอบคุณพระเจ้า
แล้วก็ เขาให้ผมหยุดวันอังคารผมมีนัดลูกค้านะครับลูกค้าให้ผมเข้าไปพบนะครับก็เป็นบริษัทที่ผมก็ไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเขาอยากให้ผมไปช่วยเป็นที่ปรึกษาการตลาด
ค่ะ
อ่าฮะตอนแรกเขาไม่ได้พูดว่าจะให้ผมเป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาการตลาดแต่เขาพูดว่าเออเขาจะหาคนแบบมาช่วยการตลาด
ค่ะ
ครับเอ่อหลังจากเข้าไปปุ๊บนั่งคุยกับผู้จัดการฝ่ายการตลาดเขาสักพักหนึ่งนะผมก็บอกว่าผมเป็น agent เอ่อเอเจนซี่นะเอ่อมี มีมีเอ่อพริตตี้นางแบบอยู่ในมือเออถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยเรียกใช้ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็พอคุยกันไปสักพักหนึ่งเลขาของ ซี อี โอ เขาเดินมาบอกว่าเขาเป็นคนจีนเขาบอกคุณมาร์กอยากคุยด้วย
ค่ะ
ครับก็เข้าไปคุยกันว่ามีล่ามแปลผมก็อ่ะ present ของผมไปว่าเออของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้งี้นะเขาก็คุยมาว่าเขาอยากได้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่ผมก็เถียงว่าแบบมันที่นี่มันประเทศไทย คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้เขาก็บอกว่าเออเขาชอบสไตล์ผมนะเออบอกผู้จัดการฝ่ายการตลาดว่ามีโปรเจกต์อะไรโยนไปให้น้องเขาให้หมดเลย
<laughs> โอเค
ครับ
ค่ะโอเคสรรเสริญพระเจ้า
อันนี้ก็ได้มาอีกประมาณนี้ครับขอบคุณพระเจ้าครับ
<laughs> ยอดเยี่ยม คือไปที่ไหนก็มีแต่คนโปรดปรานนะคะงานเทมาห้างานเพราะว่าตอนที่มาใหม่ๆบอกผมไม่มีงานทำเลยอาจารย์ช่วยอธิษฐานให้ผมด้วยนะตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยพอเข้ามาปั๊บเนี่ยพออธิษฐาน บอกว่าตอนนี้ได้ห้างานแล้วอาจารย์ขอบคุณพระเจ้านะคะสรรเสริญพระเจ้านะคะยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมค่ะค่ะค่ะขอตบมือให้ด้วยอ่ะแม่สีทองไปไหนล่ะว่าจะให้เป็นพยานสักนิดหน่อยนะคะอ่าก่อนสั้นๆอ่าสั้นๆเพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยไม่ได้ถวายสิบรถเต็มๆแต่พอเริ่มถวายสิบรถเต็มๆมาเกิดอะไรขึ้นอ้าวมาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ <laughs> อัศจรรย์เกิดขึ้นอีกแล้วที่จริงหนูต่อยก็เป็นพยานได้นะตอนนี้ไหลมาเทมาเลยนะขอบคุณพระเจ้านะโอ้โห แต่ก่อนสิบรถไม่ได้แบบนี้ตอนนี้โอ้โหอาจารย์เห็นสุดยอดค่ะ ฟังคำพยานหน่อยนะพ่อหนุนใจเรา
อยากเป็นพยานกับพี่น้องทุกคนนะคะ แต่ก่อนนี้เหมือนอาจารย์บอกนะคะ ไม่ค่อยจะถวายสิบรถเท่าไหร่กระท่อนกระแท่นเหมือนกันนะคะ พอดีคุยกับอาจารย์จังว่าเราต้องถวายสิบรถสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเราได้กำไรสองหมื่นห้า อาจารย์ก็บอกว่าให้เป็นในสามพันแล้วก็เป็นสามพันแต่ก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็ให้จริงๆทุกอาทิตย์อะค่ะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะคะว่าเราเริ่มต้นกับพระเจ้านะ พระเจ้าไม่ทิ้งเราแน่นอน ที่แม้จะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆสำหรับแม่สีทองก็ก็ขอบคุณพระเจ้า มันอาจจะไม่มากสำหรับทุกคนนะ แต่แม่สีทองก็บอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะคะ พระเจ้าไม่เคยทิ้งเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอเมน รายได้กำไรกำไรสองหมื่นห้าต่อสัปดาห์นี้ก็อย่าเยอะสำหรับพวกเราค่ะ <laughs> ขอพระเจ้าอวยพรค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะตอนนี้ขายดีเหลือเกินนะคะเขาบอกร้านข้างๆขายไม่ได้แม่สีทองขายดีขายได้ขายเอาโอเคค่ะถึงเวลาที่เราจะถวายทรัพย์แล้วเอเมนไหมคะคุณต่อยเอาคราวหน้านะ <laughs> คุณแพทย์คะเชิญค่ะ
ฮาเลลูยา ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดของเรา เวลานี้ถึงเวลาที่ท่านพี่น้องจะมีส่วนร่วมในการถวายทรัพย์ เพื่อคืนสู่พระคลังของพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าจงนำสิบ หนึ่งในสิบ มาถวายในคลังของเรา เพื่อจะมีอาหารในพระนิเวศของเรา จงลองดูเราในเรื่องนี้ดูสิว่าเราจะเปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์ เทพระพรอย่างล้นไหลมาให้เจ้า เราจะขนาบตัวที่ทำลายให้เจ้าและพืชผล องุ่น สวนองุ่นของเจ้าจะไม่ร่วง อันนี้คือคำท้าทายของพระเจ้า ถวายสิบลดค่ะ ถึงเวลาตอนนี้คือเราต้องแสดงหัวใจของเราด้วย เราเป็นนักถวาย พระเจ้าทรงพระชนอยู่ พระเจ้ามองดูเราอยู่ ดูหัวใจเราอยู่ นะ เรา รักพระเจ้าก็ถวายใจให้พระเจ้า วันนี้ด้วยการถวายทรัพย์คืนสู่คลังของพระองค์ ที่นี่ เราจะร่วมกันรับใช้ เพราะว่าเราเติบโตที่นี่ด้วยดินดี เราจะเติบโตและเพื่อหัวใจของเรานะเป็นนักถวายและทำพันธกิจเพื่อรับใช้งานของพระเจ้าขอเชิญพี่น้องทุกท่านถวายทรัพย์ได้เลยค่ะ
เอเมน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านพี่น้องทุกคนั
ความร กมันคง
ฮาเลลูยาค่ะ
เอเมน ฮาเลลูยา พระองค์รักเราเสมอนะคะ พระองค์เป็นผู้เลี้ยงที่ดีเลิศสำหรับเรานะคะ อาจารย์จะอธิษฐานเผื่อทรัพย์ที่มอบถวายมายืนถือตรงนี้เลยค่ะ ฮาเลลูยา ให้เราร่วมใจกันถวายสำหรับทรัพย์ที่เรา มอบคืนต่อท้องพระคลังของพระเจ้านะคะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระเจ้าผู้รักษาสัญญา พระเจ้าผู้เลี้ยงดูเราอย่างดีเลิศเสมอเกินกว่าเราเข้าใจพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักษาสัญญาตลอดเวลา เงินและทองทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ และพระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพระบิดาของเราผู้ทรงเลี้ยงดูเราตลอดเวลาพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงเปิดบัญชรท้องฟ้าสวรรค์ให้กับเราสำหรับผู้รับใช้พระองค์ พระองค์ทรงเปิดบัญชรท้องฟ้าสวรรค์ให้กับผู้ที่ถวายให้กับพระองค์อย่างสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ที่ให้ด้วยใจยินดี เพราะเรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า พระองค์ยอมสละชีวิตของพระองค์และพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากตาย ก็เพราะแผนการของพระองค์นั้นสำเร็จเพื่อพวกเราทั้งหลาย เราขอร่วมแผนการนี้กับพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ร่วมแผนการด้วยด้วยการถวายด้วยใจสัตย์ซื่อและจงรักภักดีต่อพระองค์พระองค์เจ้าค่ะ ขออวยพระพรมือทุกมือใจทุกใจ กิจการทุกกิจการพระองค์เจ้าค่ะ ที่พระองค์เปิดท้องฟ้าสวรรค์ให้กับเรา พระองค์เมื่อพระองค์เปิดสิ่งใดให้กับผู้ใดแล้วพระองค์จะทำให้สำเร็จพระองค์เจ้าค่ะ แล้วเราขอรับพระพรนี้ที่พระองค์สัญญาว่าจะทำให้สำเร็จแน่นอน ขอให้เรายกโครงการของเราโปรเจกต์ให้กับพระเจ้าณบัดนี้ให้เราอธิษฐานยกให้กับพระเจ้า ให้กับยกกับพระองค์พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ทรงเจิม เทพระพรลงมาเหนือธุรกิจที่เขาทำขึ้นใหม่เกิดขึ้นใหม่ที่พระองค์ทรงมาให้กับเขาหรือสิ่งที่เขามีอยู่แล้วพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เพิ่มอย่างทวีคูณให้กับเขาพระองค์เคลื่อนอยู่ที่ใดพระองค์เปิดท้องฟ้าสวรรค์เพื่อจะไฟแนนซ์อาณาจักรของพระองค์เพื่อ ผ่านข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทำการอัศจรรย์อย่างยิ่งใหญ่ ต่อพวกเราทั้งหลายด้วยพระองค์เจ้าค่ะข้าพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน